ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้เป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นมนุษย์ที่ได้แสดงตัวแสดงตน ต่อการต่อสู้กับอาสวะกิเลส ต่อการที่จะฝืนจากบรรดา ปุถุชนทั้งหลายที่ได้หลงไหลอยู่ในกามคุณ ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าถือเป็นนักบวชถือเป็นผู้บำเพ็ญเพียรถือเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นผู้มีเจตนาอันประเสริฐดังเช่นพระภิกษุสงฆ์และเหล่าอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวง อุบาสกอุบาสิกามีคุณอันยิ่งใหญ่เป็นผู้ที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายที่มีศีลต่ำนั้นจะต้องทำความเคารพทำความศรัทธาเพราะถือเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ต่อสู้ เป็นผู้ที่ประกาศตัวประกาศตนว่าจะไม่อยู่ใต้อำนาจแห่งความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาสนุกสนานและเป็นผู้มีจิตใจอันมีเมตตาพากันประกอบพิธีถวายทานสังฆทานและเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติฟังธรรม นั่นก็เป็นบุญใหญ่ที่บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้ปรารถนาที่จะได้รับบุญปรารถนาที่ได้รับส่วนกุศลจากผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายได้กระทำในครั้งหนึ่งในชีวิตบัดนี้ก็จึงเป็นโอกาสที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะได้แผ่กระจายบุญกุศลไปยังเพื่อน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายถือเป็นสิ่งอันเป็นสิริมงคล ถือเป็นการทำให้บรรยากาศทั่วทั้งจักรวาลได้เกิดความผาสุกได้เกิดความร่มรื่นในจิตใจรวมกระทั่งถึงได้เกิดสติเกิดปัญญา ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงควรจะภาคภูมิใจว่าบุญอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับบุญกรรมฐานบุญเจริญวิปัสสนากรรมฐานบุญแห่งการทำให้ตัวเองนั้นได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในจักรวาลไม่มีโลกธาตุใดๆจะยิ่งใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าด้วยเหตุว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ค้นพบตามความเป็นจริงและออกจากวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดพระพุทธองค์นั้นเมื่อตรัสรู้แล้วทำให้หมื่นโลกธาตุในจักรวาลสั่นสะเทือนเป็นผู้หวั่นไหวทั้งหมดทั้งสิ้นก็แปลว่าอานุภาพแห่งการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธองค์นั้นเป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ในทางกลับกัน เราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันหากเราเป็นผู้บำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องโดยกำจัดอาสวะกิเลสถึงเราจะไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราก็ได้เป็นสาวกเราก็ได้เป็นผู้ทำลายกิเลสก็จึงกลายเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่มีค่าหากเราได้เปลี่ยนสถานะจากปุถุชนไปเป็นอริยบุคคลซึ่งเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่ก็ <coughs> สำหรับบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่ไม่มีบุญญาธิการที่ไม่ได้รู้ที่ไม่มีโอกาสบำเพ็ญเพียร ก็จึงเป็นเรื่องที่จะต้องเสียเวลาที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่บัดนี้เราญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้อยู่ในสถานการณ์แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหลือแต่จะพัฒนาตนเองให้มีความก้าวหน้าให้มีความเจริญได้มากน้อยเพียงใด หลายคนนั้นก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองมาอยู่จุดนี้ได้ยังไงแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังต้องฝ่าฟันยังต้องต่อสู้และก็ยังมีอุปนิสัยที่จะต้องฝืนทำฝืนทนแต่ด้วยการที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้อยู่และได้ประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้เราเกิดความเคยชินทั้งที่ชีวิตนี้ไม่มีโอกาสและไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ประพฤติปฏิบัติด้วยความ <coughs> ขยันหมั่นเพียรเพียงนี้ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มีโอกาสมาเป็นนักบุญไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจริญสติเจริญปัญญาแท้ที่จริงแล้วก็เป็นบุญเก่าเป็นบารมีเก่าที่ได้สะสมไว้ก็ได้มาต่อยอดได้มาทำความเจริญให้ก้าวหน้า ดังนั้นก็เหลือแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดหากบุคคลใดก็ตามได้รับรสพระธรรมแล้วลึกซึ้งในขณะที่ <coughs> คนอื่นไม่สามารถที่จะได้รับรู้รับทราบได้เหมือนดังพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้าเขาก็มีเหมือนอย่างพวกเรามีเคยมีครอบครัวเคยมียศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทองมีความสุขมีลาภสักการะมีสรรเสริญมีทุกสิ่งทุกอย่างเพลิดเพลินสนุกสนาน แต่เขากลับเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้มีคุณค่าไม่ได้มีราคาไม่ได้มีความหมายเท่ากับความ <coughs> มีความสงบมีความสุขุมมี จิตใจที่ร่มเย็นคำว่าความสุขนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมนุษย์หลายคนก็คิดว่าข้าวของนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เกิดความสุขทางกายแต่บรรดาผู้มีปัญญาทั้งหลายก็จะรู้ว่าความสุขแท้จริงแล้วก็ต้องเป็นความสุขทางใจหลายคนนั้นอาจจะไม่มีอะไรเลยแต่มีความสุขทางใจก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐกว่าคนที่มีมากมายแต่เล่าร้อนนอนไม่หลับรวมกระทั่งถึงเป็นบุคคลที่จะต้อง ทุกข์ยากลำบากทรมานไม่จบไม่สิ้นก็เป็นเพราะว่าไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจบัดนี้เราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติก็เหลือแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ได้เปลี่ยนสถานะให้ได้ ก็จึงเป็นปัญหาสำหรับผู้ที่เมื่อเดินทางแล้วก็จะพบกับสิ่งที่ยากลำบากสิ่งที่ยากลำบากนั้นหลายคนก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมนั้นถึงเกิดขึ้นทั้งที่เมื่อก่อนก็มีความตั้งอกตั้งใจมีกำลังใจมีความขยันหมั่นเพียรมีความชอบใจมีความรู้สึกแห่งความสุขใจที่ได้ปฏิบัติแต่เมื่อได้ปฏิบัติไปแล้วกลับเกิดความเบื่อหน่ายกลับเกิดความง่วงเหงาหาวนอนกลับเกิดความรู้สึกแห่งความฟุ้งซ่านไม่พอใจสิ่งนั้นสิ่งนี้กลับหวนกลับไปคิดในเรื่องของความสุขทั้งที่เคยได้ เกี่ยวข้องได้เป็นผู้ ใช้ชีวิตกันมาด้วยความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจและหลายคนก็ไม่รู้สาเหตุเมื่อมีอาการแบบนี้เกิดขึ้นทุกคนก็จึงกลายเป็นเบื่อหน่ายออกจากการบำเพ็ญเพียรออกจากการประพฤติปฏิบัติอยากจะหวนกลับไปหาความสุข อาจจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความสบายอกสบายใจนั่นก็แปลว่าเราถูกอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ทำลายเราได้เป็นผู้ขัดขวางการบำเพ็ญเพียรเพราะการทำอะไรที่ต่อเนื่องทำอะไรที่ เป็นสิ่งที่ พัฒนาต่อไปจะไปสู่ความสำเร็จเปรียบเหมือนเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นกำลังจะต้ม หุงข้าวปลาอาหารหากเราเปิดไฟแล้วเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเราก็ไม่มีวันที่จะได้อาหารที่สุกที่สำเร็จรูปที่ เป็นความสมบูรณ์ก็ไม่ต่างกันจากการปฏิบัติหากเราปฏิบัติแล้วเดี๋ยวก็เบื่อเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ทำก็เท่ากับเราก็เป็นผู้หยุดติและก็เป็นผู้ท้อถอยเป็นผู้ ก้าวถอยหลังก็กลายเป็นความเสียเวลาเหมือนกับที่เราเสียเวลามาทุกภพทุกชาติก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้ต้องมาทำความเข้าใจพระพุทธองค์นั้นได้รู้ปัญหาได้เข้าใจปัญหาว่าผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเป็นอารมณ์ที่ไม่สามารถตั้งอยู่ได้ตลอดเวลาก็จึงได้หาเหตุหาผลว่าเป็นเพราะเหตุไรมนุษย์ถึงไม่มีความตั้งอกตั้งใจเหมือนกับตอนที่มีความต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติมุ่งมั่นบอกกับตนเองว่าบัดนี้ชาตินี้ตอนนี้จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นผู้ปฏิบัติจะเป็นผู้เอาจริงเอาจังจะทำตัวให้เจริญรุ่งเรืองจะทำตัวให้ได้บรรลุจะทำตัวให้พ้นทุกข์แต่เมื่อปฏิบัติไปก็กลับเป็นการย่อหย่อนเป็นการท้อถอยเป็นการเบื่อหน่ายและในที่สุดก็เป็นการยุติก็เป็นสิ่งที่เราเป็นมาทุกภพทุกชาติพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้อธิบายว่า เกิดจากการที่เราพบกับอุปสรรคที่มีการขัดขวางไม่ให้เรามีความขยันหมั่นเพียรไม่ว่าจะเกิดด้วยตัวเราเองด้วยอุปนิสัยด้วยกิเลสหรือจะเกิดด้วยอำนาจแห่งปีศาจมารทั้งหลายทั้งปวงที่คอยขัดขวางแต่ในที่สุดแล้วก็มารวมตัวกันเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าการกีดกั้นการกีดขวางเหล่านั้นเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็จะเกิดความเบื่อหน่ายเกิดการง่วงเหงาหาวนอนอยากพักอยากผ่อนอยากที่จะทำตัวทำใจให้สบายไม่ต้องมานั่งตึงเครียดไม่ต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งและกำลังหวนกลับไปคิดถึงวันเวลาที่เคยได้เหยียดได้นอนได้พักได้ผ่อนช่างมีความสุขก็จึงทำให้เรานั้นจิตใจอ่อนแออ่อนไหวในที่สุดเราก็จึงเห็นความหลับความนอนความสบายในการ <coughs> พักการผ่อนเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ก็จึงทำให้เราปลด และถอยออกจากการปฏิบัตินั่นก็เป็นเหตุที่เรียกว่าถีนมิทะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายง่วงเหงาหาวนอนไม่ชอบที่จะปฏิบัติชอบที่จะเบาสบายตัวสบายกายได้หลับได้นอนนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสำรวจหากเกิดอาการนี้ขึ้นมาก็แปลว่าเรากำลังถูกอุปสรรคถูกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงกำลังเล่นงานกำลังที่จะดึงเราไปให้ตกต่ำให้เราออกจากนอกทางให้เรานั้นจะได้ <coughs> กลับไปเวียนว่ายตายเกิดไม่ยอมให้เราพ้นจากทุกข์ก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องคอยสำรวจตรวจตาหากเราเป็นผู้มีอาการนี้เกิดขึ้นให้รู้เลยว่าเรานั้นกำลังจะ ถูก กิเลสอำนาจมารทั้งหลายทั้งปวงดึงให้ไปเป็นพวกแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่สองก็มีเรื่องของความฟุ้งซ่านเมื่อปฏิบัติไปแล้วไม่มีสมาธิไม่มีสติที่มั่นคงปล่อยจิตปล่อยใจให้ล่องลอยก็เกิดความฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านก็คิดมากคิดแล้วก็คิดไม่หยุดคิดไปคิดมาก็มีแต่ปัญหามีแต่ความอยากได้มีแต่ความโกรธมีแต่ความพอใจมีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาก็ความคิดทำให้เราเบื่อหน่ายและไม่อยากที่จะ <coughs> ตั้งมั่นอยู่กับการเจริญสติก็จึงทำให้เรานั้นเบื่อและยุติในการปฏิบัตินี่ก็เรียกว่าความฟุ้งซ่านความคิดมากทำให้ ไม่อยากจะปฏิบัติต่อนี่ก็เป็นข้อที่สองข้อที่สามนั้นก็เป็นเรื่องของความลังเลสงสัย หลายคนปฏิบัติไปปฏิบัติมาตอนต้นก็รู้สึกศรัทธารู้สึกยินดีรู้สึกเข้าใจเห็นความเป็นประโยชน์เห็นความสำคัญเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติมาไม่ได้ผลอย่างที่คิดอย่างที่หวังในทันทีทันใจก็เกิดความลังเลสงสัยว่าเอ๊ะเรานั้นจะมีบุญญาธิการหรือเปล่าเรานั้นจะมีความสำเร็จหรือเปล่าเราปฏิบัติถูกทางหรือเปล่าเราเป็นคนที่ <coughs> มีอำนาจวาสนาบารมีที่จะได้เข้าถึงธรรมหรือเปล่าสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นถูกต้องที่พระพุทธเจ้าได้ บอกหรือเปล่าหรือพระพุทธเจ้านั้น ไม่ได้ มีอะไรยืนยันหรือเปล่าทำแล้วอาจจะทำเสียฟรีทำแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียเวลากับการที่จะไปทำมาหากินหาความสุขอย่างอื่นมานั่งประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นก็คือความลังเลสงสัยจากตัวเองและจากภายนอกจากคำสอนจากแนวทางการปฏิบัติก็จึงทำให้เราไม่มีจิตตั้งมั่นไม่พร้อมที่จะปฏิบัติต่อก็จึงกลายเป็นหวนกลับไปเป็นมนุษย์เหมือนเดิมเราก็จะต้องเป็นผู้ที่เดือดร้อนและนี่ก็สิ่งที่จะมากีดขวางเราเราก็จะต้องเป็นผู้เรียนรู้เข้าใจหัวข้อทั้งหลายก็ตรวจสอบตัวเองเมื่อนั่งเมื่อปฏิบัติไปแล้วก็เกิดความรู้สึกไม่พอใจเป็นความรู้สึกที่ผุดโผล่ขึ้นมาเรื่องราวในอดีตก็ทำให้เราไม่พอใจคนนั้นคนนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่พอใจในปัจจุบัน ในทั้งที่ เกี่ยวข้องกับตัวเองและไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองไม่พอใจแม้กระทั่งพฤติกรรมของตนเองความไม่ก้าวหน้าของตัวเองอึดอัดคับแค้นในจิตใจไปหมดนั่นก็คือบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเกิดอาการแห่งความอึดอัดคับแค้นในจิตใจอาฆาตพยาบาทแล้วก็จะเป็นอกุศลทำให้จิตไม่ตั้งมั่นจิตก็เลยฟุ้งซ่านจิตก็เลยเบื่อหน่ายในการปฏิบัตินี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องตรวจสอบเราจะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าทำไมจิตใจเราไม่เป็นอุเบกขาจิตใจเราไม่เป็นกลางจิตใจเราไม่ สงบเยือกเย็นมีแต่ความคิดร้ายปองร้ายมีแต่การจับผิดมีแต่การพยาบาทมีแต่การอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในจิตใจนั่นก็แปลว่าเราถูกอำนาจแห่งกิเลสครอบงำเพราะ กำลังสติกำลังสมาธิเราลดน้อยถอยลงความฟุ้งซ่านสังขารปรุงแต่งก็จึงเบียดเบียนเข้ามาอยู่ในสมองอยู่ในความคิดเรา เราก็จะต้องเป็นผู้เตือนตนไว้เสมอหากเรา ขาดสติเมื่อไหร่หากเราเป็นผู้ย่อหย่อนเมื่อไหร่สิ่งต่างๆก็จะแทรกเข้ามาในสมองเราซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นประจำอยู่แล้วเราเป็นผู้คิดมากมาตั้งแต่เกิดคิดมาทุกภพทุกชาติคิดทุกเรื่องคิดทุกเวลาคิดตั้งแต่เช้าจนหลับคิดตั้งแต่เกิดจนตายเราก็คิดไม่จบไม่สิ้นและความคิดนี้ก็ทำให้เรามีแต่ความทุกข์มีแต่ความยากลำบากมีแต่ความกังวลกระวายความคิดทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่ได้เป็นธรรมไม่ได้เป็นกุศลส่วนใหญ่ก็จะเป็นความคิดให้เกิดเป็นความโลภความโกรธความหลงเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขุ่นมัวในจิตใจก็เป็นสิ่งทำร้ายให้หมดพลังจิตเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้มีสติอย่าให้สิ่งใดเกิดขึ้นในจิตใจความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจควรจะต้องอย่าให้เกิดขึ้นและในที่สุดก็จะหวนกลับมาเรื่องของความสุขสบายมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นธาตุอยู่6อย่างก็คือเป็นธาตุการดูเป็นธาตุการฟังเป็นธาตุการดมเป็นธาตุการลิ้มรสชาติทั้งหลายทั้งปวงเป็นธาตุการ สัมผัสทางกายเป็นธาตุแห่งความสุขทางใจ นี่ก็เป็นสิ่งที่ครอบงำมนุษย์มาทุกภพทุกชาติในเวลานี้หากเรานั้น <coughs> ย้อนไปถึงช่วงที่เรามีความสุขจากการดูขาดสติเราก็อยากจะไขว่คว้าเราก็อยากจะมุ่งที่จะหาสิ่งต่างๆมาตอบสนองอารมณ์ทางตาอยากจะไปดูข้าวของอยากจะไปดูละครทีวีอยากไปดูธรรมชาติความสวยงามอยากจะไปดูผู้คนอยากจะไปดูสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดความสุขใจนั่นก็เป็นสิ่งที่เราเคยประทับใจมาแล้วก็คอยจะมาหลอกมาหลอนเราว่าให้จะต้องกลับไปเสพจะต้องกลับไปเป็นทาสต่อเราเคยได้ยินได้ฟังอะไรมาไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เพลิดเพลินสนุกสนานมีความสุขเราก็อยากจะฟังเราจึงไขว่คว้าวิ่งหาหนทางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะไปฟังมาให้ได้นั่นก็แปลว่าเราเป็นทาสแห่งการฟังการดมเครื่องหอมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสิ่งที่เราเคยหลงไหลเพลิดเพลินความรู้สึกในการลิ้มรสชาติต่างๆบางคนนั้นใจกินพิสดารเดินทางไปไกลแสนไกลก็เพื่อจะไปลิ้มรสเพื่อจะไป รับประทานเพื่อจะไปดื่มนั่นก็แปลว่าเป็นทาสทางลิ้นทางรสชาติบางคนก็เป็นผู้หลงไหลในการสัมผัสไม่ว่าจะเป็นความอ่อนความนุ่มความเย็นความสบายความ ร้อนทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นเรื่องสัมผัสที่เข้ามาอยู่ทางกายมนุษย์ก็ติดใจหลงไหลเพลิดเพลินและทำให้หวนคิดเรามานอนที่พื้นก็คิดถึงเตียงคิดถึงฟูกคิดถึงความสบายในที่ที่เราเคยหลับเคยนอนนั่นก็แปลว่าความสุขทั้งหลายทั้งปวงในอดีตก็จะมาหลอกมาหลอนมายั่วมายวนมาเรียกร้องให้เรานั่งกลับไปหาความสุขเพื่อที่จะได้ทิ้งความเพียรทิ้งการบำเพ็ญเพียรนั่นก็ทำให้หลายคนนั้นก็เบื่อหน่ายในการปฏิบัติอยากจะไปเสพอารมณ์ความสุขตาหูจมูกลิ้นกายเพื่อให้เกิดความสุขทางใจนี่ก็เรียกว่านิวรณ์ห้าเรียกว่าการขัดขวางการบำเพ็ญเพียรทั้งที่การเดินทางก็มาไกลแล้วแต่หลายคนก็ต้องเสียหลักหลายคนก็ต้องเสียโอกาสและก็เสียกำลังใจก็จะต้องหลุดลอยไปเพื่อจะกลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีกดังนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงหากเป็นผู้เห็นคุณค่าแห่งการปฏิบัติเป็นความสำคัญนึกถึงตัวเองจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดบางครั้งบางคราจะต้องไปอยู่ในนรกต้องอยู่ในขุมต่างๆมากมายถูกเฆี่ยนถูกตีถูกเผาถูกทิ่มถูกแทงถูกลวกถูกกอกด้วยน้ำร้อนน้ำทองแดงเป็นผู้ที่ถูกบดขยี้เป็นสิ่งต่างๆที่เราก็เคยโดนมาแล้วและโดนมาเป็นประจำเราจะต้องกลับไปอีกเราจะต้องถูกกระทำอีกเพราะอำนาจแห่งกิเลสทำให้เราจะต้องหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาและก็หมดเวลาเสียโอกาสจะต้องกลับไปอยู่ในสถานที่ที่จะต้องเดือดร้อนอีกเราจะต้องกลับไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายร้องโหยหวนหิวกระหายไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นทรมานเป็นเวลายาวนานเราเป็นผู้ที่ <coughs> ขัดสนเป็นผู้ที่จะต้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลาเหมือนกับบรรดาสัมภเวสีผีทั้งหลาย ที่เข้ามาติดต่อสื่อสารเพื่อจะขอความช่วยเหลือโปรดได้อุทิศผลบุญให้เราด้วยเราหิวเราก็หายเราเจ็บเราปวดเราเป็นผู้ทุกข์ทรมานหนาวร้อนไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยนี่คือสิ่งที่เราจะต้องกลับไปเจอกลับไปพบอีกเพราะว่าเราจะต้องอยู่ในโลกที่เรียกว่ามีแต่ความโลภความโกรธความหลง หลายครั้งหลายคราสนุกสนานเพลิดเพลินมัวเมามีความติดใจใน <coughs> กามคุณทั้งหลายทั้งปวงตายไปก็ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นนกเป็นกาไก่นั่นก็เป็นสิ่งที่จะต้องยากลำบากทุกข์ทรมานนี่คือสิ่งที่เรานั้นไม่สามารถหนีได้เลยเมื่อเราพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วหากเราอยู่บนโลกใบนี้เราก็ต้องหลงไหลไปตามกระแสเราก็จะต้องทำตัวตามที่เขาทำกันเขามีความโลภเราก็อยากได้เหมือนที่เขามีอยากได้ในทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้เกินเขาอยากได้มากกว่าเขาอยากได้เสมอเขานั่นก็เป็นความอยากที่ทำให้เรานั้นจะต้องเสีย สภาพแห่งจิตใจไปกลายเป็นความโลภเราเป็นผู้หลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินเราเป็นผู้มีความโกรธหากใครก็ตามทำให้ความสุขของเรานั้นคลาดเคลื่อนเปลี่ยนแปลงไปพูดจาไม่ดีใส่หูเราเราก็โกรธทำอะไรไม่ดีใส่ลูกตาเราเราก็โกรธจิตใจเราก็คิดเปรียบเทียบคิดเป็นผู้ที่อยากจะเหนือคนอยากจะเป็นผู้มีความหมายลาภยศสรรเสริญทั้งหลายทั้งปวงเมื่อใครมาขัดขวางเมื่อใครมากลั่นแกล้งรังแกทำร้ายเราก็โกรธนั่นก็แปลว่าเราจะต้องอยู่กับอารมณ์แห่งความโลภความโกรธความหลงตลอดเวลาเหมือนที่เราเคยเป็นมาและจะต้องเป็นไปเพราะฉะนั้นหากเราเป็นผู้รู้ความเป็นจริงว่าถ้าเราหนีอาการนี้ไม่ได้สิ่งที่จะตามมาก็คืออบายภูมิ อบายภูมิก็มีเปรตมีสัตว์เดรัจฉานมีอสุรกายมีสัตว์นรกที่จะต้องไปที่จะต้องเกิดแน่นอนไม่มีทางใดที่จะหลุดพ้นไปได้เลยเพราะพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแล้วว่าจิตที่เป็นอกุศลเป็นจิตที่จะทำให้เกิดความบาปจิตจะทำให้เกิดภพภูมิอันตกต่ำก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องยุติสิ่งที่เราควรจะต้องไม่ให้เกิดขึ้นกับเราอีกด้วยการตั้งใจความขยันหมั่นเพียรการบำเพ็ญเพียรนั่นเป็นความสำคัญหากได้เป็นผู้ที่ได้สะสมมาในอดีตชาติก็อาจจะเป็นผู้บรรลุธรรมได้เพราะไม่มีความยากลำบากไม่มีอะไรที่พระพุทธเจ้าสอนที่เราไม่สามารถทำได้เราทำได้มีแต่กำลังใจของเราเท่านั้นมีแต่ความเข้าใจของเราเท่านั้นที่จะตั้งมั่นที่จะเดินทางด้วยความจริงใจหรือเปล่าถ้าพิจารณากันจริงๆแล้วอีกไม่นานก็จะตายกันหมดแล้วเวลาก็ เข้ามาใกล้ชิดเข้ามาเราบางคนก็เกินอายุครึ่งทางแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก่ตายหรือเปล่าโรคภัยไข้เจ็บก็มากมายและบรรดาแต่ละคนนั้นก็มีอายุขัยที่ไม่แน่นอนหากต้องตายวันนี้เราก็จะต้องเสียใจตายพรุ่งนี้ก็จะต้องเสียดายเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องเร่งบำเพ็ญเพียรเพื่อให้ตัวเองนั้นไม่ต้องมาเสียโอกาสเสียใจในภายภาคหน้านั่นก็แปลว่าเรากำลังสร้างบุญสร้างกุศลเราเป็นผู้ไม่ประมาทเราจะเป็นผู้พ้นจากทุกข์เราจะเป็นผู้ประสบแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จตามที่พระพุทธเจ้าและบรรดาอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงที่เคยเป็นอย่างเราเขาพ้นทุกข์กันไปหมดแล้วเหลือแต่พวกเรายังเวียนว่ายไม่จบไม่สิ้นก็จึงเป็นเรื่องน่าอนาจใจเราเป็นผู้ปฏิบัติจงมั่นใจว่าหากเราตั้งใจทำจริงๆแล้วประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็เพื่อจะมาบอกคนอย่างพวกเรามาสอนคนอย่างพวกเราทำให้พวกเราพ้นทุกข์เหลือแต่พวกเราจะช่วยตัวเองที่จะเป็นคนที่ เห็นความสำคัญเอาจริงเอาจังมากน้อยเพียงใด บัดนี้การที่เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นเริ่มมีจิตที่เข้มแข็งบางคนก็มีจิตที่ตกต่ำก็จงยกจิตของตัวเองให้สูงขึ้นอย่าได้เป็นคนปล่อยให้จิตตกต่ำไปเห็นความ อุตสาหะลดน้อยถอยลงก็จะต้องรีบแก้ไขอย่าให้เกิดเป็นอารมณ์อย่าให้เกิดเป็นอุปนิสัยเกิดในจิตใจเราจะกลายเป็นคนหมดเรี่ยวหมดแรงนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เตือนไว้สัมมาประธานสี่ก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้เรานั้นหมดกำลังใจหมดเรี่ยวแรงหมดความขยันหมั่นเพียรเราจะต้องค้นหาและต้องยุติให้ได้นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้สำรวจอะไรก็ตามที่จะเป็นเหตุก็หมายความว่าเราไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดที่จะทำให้เราเบื่อหน่ายจากการปฏิบัติที่จะทำให้เราเป็นคนขี้เกียจทำให้เราเป็นคนจะต้องเสียสมาธิเสียสติเสียจากการบำเพ็ญเพียรเราจะต้องไม่เข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคนด้วยการพูดแล้วมีจิตใจฟุ้งซ่านพูดแล้วมีแต่เรื่องวุ่นวายคบหาสมาคมแล้วมีแต่จิตใจตกต่ำอย่าคบอย่าไปยุ่งหาอย่าไปเกี่ยวข้องเพราะจะทำให้เราเดือดร้อนไม่ให้คบคนขี้เกียจคนพาลคนที่ไม่ใส่ใจคนที่มีข้ออ้างมากมายนี้อย่าได้มาอยู่ใกล้ชิดกับเราเพราะเราก็อ่อนแออยู่แล้วพากันอ่อนแอพากันไปเสียหายด้วยกันทั้งคู่เราควรจะไปหาคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีสติมีปัญญามีกำลังใจที่เข้มแข็งและบอกกับตนเองว่าเรานั้นก็จะต้องเป็นผู้มีกำลังใจเราเดินทางมาไกลแล้วยกจิตของเราให้สูงขึ้นด้วยความรู้สึกด้วยความเข้าใจว่าเราก็เป็นคนมีบุญเดินทางมาถึงขนาดนี้แล้วก็แสดงว่าเราจะต้องเดินทางต่อไปและเราจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นก็คือการให้กำลังใจกับตนเองอย่าได้เป็นคนเบื่อหน่ายอย่าได้เป็นคน ทำลายความตั้งมั่นทำลายกำลังใจของตนเองเรานั้นมาอยู่ณสถานที่แห่งนี้อีกไม่นานก็จะต้องกลับบ้านแล้วโอกาสจะได้ประพฤติปฏิบัติจริงๆจังๆที่บ้านนั้นแทบจะไม่มีเลยถึงมีก็เปลี่ยนเพียงช่วงต้นในที่สุดความอ่อนแอก็จะเข้ามาครอบงำก็จึงมีแต่ภาระมีแต่ปัญหามีแต่เวลาต้องสูญเสียไปเราก็จะกลายเป็นคนไม่มีโอกาสไม่มีความสงบอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ที่นี่ก็จงทำประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเทพเทวดาทั้งหลายก็พากันอนุโมทนายินดีเอาใจช่วยประทานพรให้เราได้สำเร็จได้เป็นผู้ประเสริฐได้พ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชีวิตครั้งหนึ่งได้บอกกับผู้คนได้ว่าเราก็ตั้งใจปฏิบัติเราไม่ได้เคยมีความเกียจคร้านเราไม่ได้หลอกคนอื่นไม่ได้หลอกพระพุทธเจ้าและเราไม่ได้หลอกตัวเองเราเป็นผู้ตัดสินใจตกลงแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามกฎตามกติกาทุกประการเราเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรก็จึงกลายเป็นผู้ที่มีสัจจะเป็นผู้ที่มีความเจริญเป็นผู้มีความถูกต้องและมี เป็นผู้ที่จะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติได้อยู่ในเส้นทางที่พระพุทธธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าได้ปรารถนาและชื่นชมยินดีก็ขอให้อำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยเหลือเมตตา <coughs> คุ้มครองดูแลให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชอัปมงคลอวิชชาคนพาล ความยากจน หนี้สินดวงวิญญาณร้ายโรคร้ายโรคระบาดให้มาลายหายไปให้ยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพรมัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานครอบครัว <coughs> และในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญบารมีด้วยสติด้วยปัญญาด้วยปัจจัยสี่ด้วยโชคด้วยลาภท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมได้เป็นผู้เข้าถึงธรรมอันสูงสุดโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ